อ่ะพิมขาเรื่องนี้ประเดิมบทร้ายอีกแล้วเรารับบทร้ายรัวๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆ ก็ไม่ได้ไม่ได้เซตไว้ว่าเราจะเล่นร้ายอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ เพราะตอนนี้ก็มีเปิดกล้องเรื่องดงดอกไม้ซึ่งก็เป็นคนดีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆพิมมองเป็นบทมากกว่าบทไหนที่มันท้าทายบทสนุกแล้วเรารู้สึกว่าเราได้เล่นอะไรใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆให้คนดูได้ดูกันแล้วก็อยากที่จะเล่นอะไรเงี้ยค่ะ
แต่บางคนคิดว่าเราอาจจะไม่กลับมาเล่นเป็นนางเอกอีกแล้วเราเอาทางด้านร้ายเลยไหมครับพี่
กลับค่ะกลับก็ล่าสุดก็เพิ่งเปิดกล้องไปนะคะเรื่องดงดอกไม้ค่ะก็กลับเป็นคนดีใสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆ character อย่างที่บอกค่ะเราก็รับตามบทอะไรเงี้ยแล้วก็อยากที่จะให้คนดูได้ดูอะไรหลายๆอย่างจากเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกสนุกในการทำงานด้วยเราไม่ได้ทำอะไรที่มันซ้ำๆเหมือนเดิมทุกเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
พอเล่นร้ายถี่ๆเนี่ยแล้วพอต้องกลับไปเล่นเป็นแบบใสๆมันปรับยากไหมคะ
ไม่ยากนะคะเอาจริงๆคือบทสมัยเนี้ย พิมว่ามันมีความ real มากขึ้นเนาะมันไม่ได้มีการเขียนที่ให้คนที่ดีแล้วมันดีแบบโอ้โหดีดีอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีความเทามันยังมีความเป็นมนุษย์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย พิมเวลาเวลาแสดงเราก็คิดว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นมนุษย์คนหนึ่งบางทีตัวเนี้ยอาจจะร้ายในเรื่องแต่เขามีเหตุผลมันมีที่มาที่ไปของการที่เขาร้ายในตอนเนี้ยมันก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่ เขามีการ เขาเรียกว่าอะไร react ความเสียใจของเขาในแบบหนึ่งคนบางคนที่โอเคในเรื่องเนี่ยอาจจะเรียกว่าโอเคนางเอกเป็นคนดีอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะ react ในทางที่ดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตัวละครทุกตัวเป็นมนุษย์ใช่สำหรับพิม
บางคนก็กลัวว่าเล่นร้ายไปแล้วก็จะกลับมาเล่นเป็นนางเอกไม่ได้แล้วทำไมพิมเนี้ยเราไม่กลัวเลยที่จะแบบเฮ้ยก้าวมาเป็นนางร้ายแล้วจะกลับมาเป็นนางเอกอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็จริงๆไม่ไม่ได้กลัวนะคะก็อยากจะให้คนดูเปิดใจเนาะแล้วก็พิมเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยมันมันคือความท้าทายของตัวพิมเองด้วยซึ่งการที่เราจะให้คนดูที่เคยดูเราเล่นดีมาตลอดมาดูเราเล่นร้ายอ่ะมันก็คือต้องสร้างความเชื่อให้คนดูเชื่อจริงๆว่าเนี่ยคือตัวละครที่นิสัยแบบเนี้ยพอเรากลับไปเล่นเป็นคนดีมันก็คือความท้าทายของเราอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำให้คนดูเชื่อว่าเนี่ยคือคนดีมันคือคนละคนกับเรื่องก่อนหน้านี้ที่เราเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดสูงสุดของการเป็นนักแสดงของพิมก็คือการพัฒนาตัวเองยังไงบ้าง
สำหรับพิม เหมือนเราเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดทำการบ้านตลอดทำความเข้าใจตัวละครตลอดว่าเขามีความต้องการยังไงทำไมเขาถึงต้องทำแบบนั้นพอมันมีเรื่องใหม่แล้วเนี่ยเหมือนเราทำความรู้จักคนคนหนึ่งใหม่อะค่ะเหมือนเรื่องเนี้ยอย่างโฉมโฉดเราทำความรู้จักนภาหรือฟ้าเราก็ต้องเข้าใจความเป็นมาของเขาพอเรื่องใหม่เราก็ต้องพัฒนาที่ในความที่เราจะต้องเข้าใจคนคนหนึ่งใหม่และสร้างคนคนนี้ให้มีชีวิตจริงๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละเรื่องแต่ละบทมันมีความท้าทายแล้วก็เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอด
มันยากมันเครียดความเครียดขนาดไหน
สำหรับโฉมโฉดอะยอมรับเลยว่าเครียดมากค่ะ คือบทตอนที่อ่านเนี่ยเราเราก็มีความตื่นเต้นนะ แต่ใจหนึ่งเราก็รู้สึกเครียดมากว่าเฮ้ยมันเป็นตัวละครที่หนักมาก แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองสูงมากๆ แล้วก็ พิมไม่เคยจับต้องตัวละครที่ที่มันมีมัน no limit ขนาดเนี้ยค่ะ คือมันเป็นตัวละครที่เป็นมนุษย์ และบางทีก็เป็นกึ่งกึ่งปีศาจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหลังจากก่อนหน้านี้ที่เราเล่นความเป็นมนุษย์ตลอดมา พอมาเราเล่นเป็นตัวเนี้ยในเรื่องโฉมโฉดอ่ะ มันต้องอีกเลเวลหนึ่งของความเป็นมนุษย์ที่มัน มันแทบจะกลายเป็นปีศาจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคือการเล่นเนี่ยมันก็จะอีกแบบ
มันกระทบกับสุขภาพยังไงเราบ้าง
ที่เห็นได้ชัดเลยคือบางทีเรากลับมาจากกองอ่ะ เราอยู่กับตัวละครเนี้ยทั้งวันนะคะ บางทีเราอยู่ตั้งแต่หกโมงเช้ายันสี่ทุ่มหรือแม้กระทั่งตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ย เรากลับมาเรารู้สึกทำไม ทำไมเรารู้ดิรู้สึก depress จัง ทำไมมันมัน down มันดิ่งจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องคอยเตือนตัวเองแบบตบตัวเองว่าเฮ้ยพิมนี่พิมนะ นี่พิมประภานะอะไรเงี้ยไม่ใช่นภาไม่ใช่ฟ้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องคอยเตือนตัวเองตลอด แล้วก็มันก็มีคนรอบข้างที่อย่างเพื่อนอะไรเงี้ยที่เจอเขาจะรู้สึกว่าแบบ เราเหมือนมันมีมวลอะไรบางอย่างที่ที่มันติดกับเรามาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องทำอย่างอื่นที่มีความสุขเพื่อล้างตัวเนี้ยออกไปอะไรเงี้ย
มาถึงขั้นเราที่เราต้องกินยาหรือหาหมออะไร
ยังไม่ไม่มีนะคะ แต่ว่ามันจะมีแบบหลับยากอย่างแบบบางทีเลิกกองมาเลิกดึกมากเราร่างกายเราเหนื่อยมากแต่กลับมาบนเตียงนอนเรา เราหลับไม่ได้ มันมันนอนไม่ได้ใช่ มันเหมือนความเครียดสะสมจากตัวเนี้ย มันทำให้เรามีปัญหาในเรื่องการนอน
เราจัดการกับปัญหานี้ยังไง
อย่างก็ เห็นที่เห็นที่เห็นก็คือออกไปเที่ยวบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราก็ต้องออกมาจากพื้นที่เดิมๆอะที่แบบทำให้เราแบบอยู่ตรงนั้นออกไปข้างนอกไปไปทะเลไปภูเขาหาอะไรกินอยู่กับเพื่อนพูดเรื่องอื่นที่ทำให้เราลืมตัวละครเนี้ยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแฟนเราให้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็ตัวเขาอาจจะไม่ค่อย get เท่าไหร่ว่าแบบ อ๋อวันนี้ทำไมดูขุ่นมัวจังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเราอาจจะโดนตัวละครเนี้ยเหมือน มันอยู่กับตัวเรามาทั้งวันอ่ะพอกลับไปบางทีมันยังมีมวลตัวนั้นอยู่อ่ะบางทีมันก็อาจจะมีความงงๆอยู่ว่าเฮ้ย เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังๆเราก็อธิบายให้เข้าใจแล้วเราก็พยายามที่จะออกจากตัวละครเนี้ยออกมาให้เร็วที่สุด
แต่ไม่เคยไปลงกับเขาใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคยค่ะ คือความจริงๆโชคดีนะ คือตอนนี้รู้ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าตัวละครเราจะเอาไม่ออก แต่ว่ายังโชคดีที่โอเคเรายังแบบเฮ้ยออกมาได้ยังเตือนตัวเองแล้วก็ดึงตัวเองกลับมาได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเขาก็แบบจับสังเกตได้เวลาแบบว่าเราติด
ใช่ใช่ค่ะอย่าง อย่างเพื่อนอย่างเงี้ยก็เห็นชัดมากว่าแบบ เฮ้ยทำไมทำไมดูดู dark dark อะไรอย่างเงี้ยทำไมดูมันถึงขนาดเรายิ้มเราพูดเราทำทุกอย่างปกติแต่แบบทำไมมวลรอบๆตัวเรามันทำไมมันดูหม่นหม่นหมองหมองบอกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นปัญหากับความสัมพันธ์ของเราไหมคะเขาไม่ใช่คนเดียว
มีครั้งแรกที่เขางงอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบทำไมดูไม่มีไม่มีแรงดูเหมือนแบบคือการแสดงคือพิมว่าเรื่องเนี้ยมันเหมือนดึงพลังทุกอย่างในตัวออกไปหมดเลยอะแล้วพอเรากลับพอมาพอกลับมาแล้วเรารู้สึกเหมือนวิญญาณหายไปอะเขาก็ไม่เข้าใจทำงานอะไรมันถึงหนักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ความรักครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
พิมว่ามันเป็นความรักที่โตโตขึ้นนะคะแล้วก็อยู่ด้วยความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพิมรู้สึกว่ามันมันไปเรื่อยๆไม่ได้หวือหวาแต่ว่าอยากให้มันมั่นคง
เหมือนมีแบบเซอร์ไพรส์พิเศษให้กันตลอดใช่ไหมทุกวันสำคัญ
ก็มีมีบ้างค่ะก็ก็ดีใจที่แบบว่าเขาก็ไม่ลืมวันสำคัญ
กี่กี่ปีแล้วคะปีหนึ่ง
อ่าจริงๆก็ปีกว่าๆได้แล้วค่ะ
ถึงไหม
ยังมีอะไรแบบต้องปรับตัวใหม่
พิมว่าทุกความสัมพันธ์มันมีการต้องปรับกันตลอดเวลาเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็โตมาไม่เหมือนกันมีวิถีชีวิตมาไม่เหมือนกันมันก็ต้องมีการปรับความเข้าใจแต่ว่าสิ่งที่พิมรู้สึกว่ามันจะยึดให้คนสองคนอยู่ด้วยกันได้มันคือการคุยกันนะคะการคุยกันการปรับกันเราอ่าถอยออกมาก้าวหนึ่งหรือเราขยับกันเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิดเพื่อเพื่อที่เราเข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพิมรู้สึกว่ามันเป็นเป็นการสื่อสารมากกว่าที่ทำให้คนสองคนมันไปด้วยกันต่อได้
แปลว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาได้เรียนรู้อะไรกัน
เยอะค่ะค่อนข้างเยอะแล้วก็เอ่อพิมอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบมีมีแฟนอะไรแบบเยอะเนาะแต่ความสัมพันธ์ก็คือแทบที่จะไม่ได้เลยก็มีอะไรที่ต้องเรียนรู้เยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะการที่เราจะต้องทำอะไรตอนเนี้ยเราก็ต้องแคร์ความรู้สึกของอีกฝ่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่ตัวเราคนเดียวรวมไปถึงครอบครัวของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีหลายอย่างเข้ามา
ที่แชร์นี่คือเรื่องผู้หญิงในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
พิมว่ามันคือการใช้ชีวิตหลาย ๆ อย่างด้วยค่ะที่เราจะต้องแคร์จริงๆตัวเราเนี่ยทั้งครอบครัวเราก็แคร์อยู่แล้วแต่พอมีอีกคนคนหนึ่งที่อ่าเขาไม่ได้เข้าใจเราทั้งหมดเหมือนครอบครัวที่เขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กนึกออกไหมคะมันก็ต้องมีการแคร์และการสื่อสารให้เขาเข้าใจว่าโอเคตัวเราเป็นอย่างนี้นะเรามีความต้องการแบบนี้นะอ่าโอเคไหมต้องยังไงมันเป็นการที่ต้องคุยกันตลอดเวลาเพื่อความเข้าใจกัน
แต่การทำงานกับฉากเรื่องเซ็กซี่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่าหรือว่าไม่
พิมจะพิมจะบอกค่ะพิมจะบอกทุกอย่างเลยพิมจะใช้ตอนแรกก็คือมีการถามเหมือนกันว่าอ่ะโอเคไหมพิมอ่ารับบทนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันคือการแสดงมันคืองานของพิมนะซึ่งเขาให้เกียรติพิมในฝั่งการทำงานของพิมอยู่แล้วค่ะแต่สิ่งที่พิมให้เขาเพิ่มเติมไปก็คือน่าจะเป็นการให้เกียรติและการบอกเล่าทุกอย่างให้ให้เขารับรู้มันไม่ใช่ว่าเขาให้เขาไม่เห็นในจอแล้วก็เฮ้ยทำอะไรไปแต่ว่าทุกอย่างที่เขาจะได้เห็นในจอและการ ในในทุกๆแพลตฟอร์มอะค่ะเราได้บอกเขาไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นคือเขาจะไม่ได้ตกใจกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็เราก็จะบอกหมดว่าเรา save ยังไงบ้าง
แต่เวลาที่เราบอกเขาเขาโอเคไหมคะ
โอเค ค่ะโอเคซึ่งตอนแรกที่ที่ที่เรารู้จักกันนะเราก็เป็นนักแสดงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เตรียมใจมาแล้วส่วนหนึ่งแล้วว่าแบบเราก็เป็นนักแสดงนี่คืออาชีพของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะให้เกียรติเราเสมอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ